สวัสดีครับผม สวัสดีท่านทุกๆท่านเลยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LasNoChes Studio นะครับผมในวันนี้นะเราจะมาทำคลิปสรุปเนื้อเรื่องนะครับผม Bleach เทพมรณะนะครับภาคตัวแทนยมทูตนะครับผมถึงภาคบทสรุป Soul Society นะครับก็คลิปนี้นะครับผมเราจะสรุปแค่ภาคตัวแทนยมทูตนะครับถึงภาคบทสรุปของ Soul Society เท่านั้นนะฮะบอกเลยว่าซีซั่นอื่นๆนะครับภาคอื่นๆนะครับผมมาแน่นะครับแต่ว่าคลิปนี้เราขอสรุปแค่นี้ก่อนนะครับถ้าอยากให้มี part ต่อไปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับผมโอเคงั้นถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ Bleach เทพมรณะภาคตัวแทนยมทูตถึงภาคบทสรุป Soul Society Bleach เทพมรณะนะครับผมก็เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าคุโรสกิอิจิโกะนะฮะเป็นเด็กที่มองเห็นวิญญาณได้นะครับวันหนึ่งนะครับผมอิจิโกะได้เดินไปตามถนนนะฮะเขาได้พบกับเหตุการณ์ประหลาดนะครับก็คืออยู่ดีๆนะครับผมตึกก็ถล่มลงมานั่นเองและในตอนนั้นนะครับผมอิจิโกะก็ได้เห็นวิญญาณเด็กหญิงคนหนึ่งนะครับที่กำลังวิ่งหนีสัตว์ประหลาดอยู่นะครับซึ่งไอสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับผมก็มีชื่อว่าฮอลโลนั่นเองนะครับและในขณะที่อิจิโกะแล้วก็เด็กวิญญาณนั้นกำลังวิ่งหนีอยู่นะครับเขาก็ได้พบกับยมทูตคนหนึ่งนะฮะที่มีชื่อว่าคุจิกิรูเคียนั่นเองนะครับและจากนั้นคุจิกิรูเคียนะครับก็เป็นคนจัดการกับฮอลโลนั่นเองนะครับและพอตกดึกนะครับผมในขณะที่อิจิโกะนะครับกำลังนอนอยู่ในห้องนั้นนะฮะคุจิกิรูเคียก็ได้โผล่มาในห้องนั้นเฉยเลยนะครับซึ่งตอนแรกคุจิกิรูเคียก็นึกว่าอิจิโกะจะมองไม่เห็นตัวเองนะครับแต่ปรากฏว่าอิจิโกะได้มองเห็นเฉยเลยนะครับและลูเคียยังบอกอีกด้วยนะครับผมว่ามีฮอลโลอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะฮะและจากนั้นลูเคียก็ได้เล่านะครับผมว่าเขานะครับคือยมทูตนะครับแล้วก็มีหน้าที่ในการปราบฮอลโลหรือว่าปราบปีศาจร้ายนั่นเองนะครับแต่ปรากฏว่าเหมือนอิจิโกะจะไม่เชื่อนะฮะและด้วยความที่อิจิโกะนะครับผมชอบกวนประสาทลูเคียนะครับลูเคียจึงได้ใช้วิธีพันธนาการที่หนึ่งไซนะครับในการผนึกอิจิโกะไว้นะครับผมทำให้อิจิโกะนะครับเชื่อฟังตัวเองนั่นเองและในระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นั้นนะครับผมน้องสาวของอิจิโกะนะครับที่มีชื่อว่ายูสุและคารินนะครับก็ได้ถูกฮอลโลเล่นงานนะฮะซึ่งในตอนนั้นลูเคียก็ได้มาดูด้วยนะครับผมแต่ปรากฏว่าอิจิโกะทนไม่ได้นะครับที่น้องสาวกำลังจะถูกเล่นงานนะฮะและถึงแม้เขานะครับผมจะถูกพิธีพันธนาการอยู่นะครับเขาก็สามารถสลัดพิธีพันธนาการนั้นออกได้ทันทีเลยนะครับซึ่งนั่นก็ทำเอาลูเคียตกใจมากเลยทีเดียวนะครับผมจากนั้นก็เป็นลูเคียนะครับผมที่เข้าต่อสู้กับฮอลโลนะครับแต่ดูเหมือนจะสู้ไม่ได้เลยนะครับคือจะตายให้ได้นะครับผมสำหรับลูเคียในตอนนี้นะฮะลูเคียจึงได้ตัดสินใจนะครับผมเหมือนกับถามอิจิโกะนะครับว่าอยากเป็นยมทูตไหมนะครับและด้วยความที่อิจิโกะนะครับผมอยากปกป้องครอบครัวนะฮะอิจิโกะจึงตอบตกลงนะครับที่จะเป็นยมทูตนะครับผมจากนั้นคุจิกิลูเคียก็ได้แบ่งพลังตัวเองนะครับให้กับอิจิโกะนะฮะจะทำให้นี่นะครับผมเป็นการกำเนิดของคุโรสกิอิจิโกะตัวแทนยมทูตนั่นเองและจากนั้นอิจิโกะก็เข้าปราบฮอลโลได้สำเร็จนะครับผมและในวันต่อมานะครับผมในขณะที่อิจิโกะไปโรงเรียนนะครับคุจิกิลูเคียนะครับผมก็ได้มาเป็นนักเรียนใหม่เฉยเลยนะครับซึ่งนั่นก็ทำเอาอิจิโกะตกใจเลยทีเดียวนะครับผมว่าอยู่ดีๆคุจิกิลูเคียก็กลายมาเป็นเพื่อนร่วมเรียนเฉยเลยนะครับและลูเคียก็คอยให้คำแนะนำอิจิโกะนะครับผมที่กลายร่างเป็นตัวแทนยมทูตนะฮะแล้วก็คอยให้อิจิโกะนะครับผมต่อสู้เพื่อปราบฮอลโลต่อไปนะครับและต่อมานะครับผมก็ได้มีฮอลโลตัวหนึ่งนะครับเข้ามาจู่โจมอิจิโกะถึงห้องนอนกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งอิจิโกะก็ได้ต่อสู้กับฮอลโลตัวนั้นนะครับผมแต่ปรากฏว่าไม่สามารถฆ่าได้นะฮะดูเหมือนจะทำได้แค่สร้างบาดแผลให้ฮอลโลตัวนั้นเฉยๆนะครับแต่ว่าฮอลโลตัวนั้นก็หนีไปก่อนนะฮะและภายหลังอิจิโกะก็ได้รู้นะครับว่าฮอลโลตัวนั้นก็คือพี่ชายของอิโนอุเอะนะครับซึ่งอิโนอุเอะนะครับผมก็คือเพื่อนสนิทนะครับที่เรียนอยู่ห้องเดียวกันกับอิจิโกะแล้วก็ลูเคียนั่นเอง และต่อมานะครับผมฮอลโลพี่ชายของอิโนเอะนะครับผมก็ได้ตามหาอิโนเอะจนเจอนะครับแล้วก็ดูเหมือนจะทำร้ายด้วยนะครับผมแต่ว่าในตอนนั้นนะครับคุโรสกิอิจิโกะได้โผล่มาช่วยทันเวลาพอดีนะฮะและอิจิโกะกับพี่ของอิโนเอะก็ได้เข้าต่อสู้กันนะครับซึ่งต่อสู้ไปต่อสู้มามันดูเหมือนจะไม่จบสักทีนะฮะจนในท้ายที่สุดนะครับอิโนเอะต้องไปอ้อนวอนขอร้องพี่ตัวเองนะครับแบบว่าอย่าทำร้ายคนอื่นมากไปกว่านี้อีกเลยนะฮะจนในที่สุดนะครับผมเหมือนพลังของฮอลโลก็ได้ลดน้อยลงไปนะฮะจนทำให้พี่ชายของอิโนเอะนะครับผมดึงสติกลับมาได้แล้วก็เป็นตัวเขาเองนะครับผมที่ใช้ดาบของอิจิโกะนะครับในการปลิดชีพตัวเองนะครับเพื่อจะทำให้วิญญาณของตัวเองนะครับผมไปเกิดใหม่นั่นเองและต่อมานะครับผมซาโดยาสุโทระนะครับเพื่อนร่วมชั้นอีกคนหนึ่งของอิจิโกะนะฮะก็ได้เอานกตัวหนึ่งนะครับมาให้อิจิโกะและเพื่อนๆดูนะฮะซึ่งลูเคียและอิจิโกะพอได้ดูก็รู้ทันทีนะครับว่าเหมือนจะมีวิญญาณบางอย่างนะครับผมสิงที่นกตัวนี้อยู่นะครับและพอตกเย็นนะครับผมแชทนะครับก็ได้มาหาหมอที่บ้านของอิจิโกะนะฮะซึ่งบ้านของอิจิโกะนะครับผมคล้ายๆกับคลินิกนะครับสามารถรักษาผู้ป่วยเบื้องต้นได้นะครับผมซึ่งแชทนะครับผมมีแผลที่หลังใหญ่มากนะฮะจึงมาให้พ่อของอิจิโกะดูนะครับผมซึ่งลูเคียนะครับพอได้เห็นแผลนั้นก็รู้เลยนะครับว่าแผลนั้นนะครับผมมีกลิ่นของฮอลโลอยู่นั่นเองจากนั้นซาโดะก็ได้นอนค้างคืนนะครับที่คลินิกของอิจิโกะนั่นเองแต่ว่าพอปรากฏว่ารุ่งเช้าขึ้นมานะครับซาโดะได้หายตัวไปนะครับอิจิโกะและลูเคียจึงได้ออกตามหากันเลยทีเดียวนะครับผมและในระหว่างตามหานะครับผมลูเคียก็ได้พบกับฮอลโลตัวหนึ่งนะฮะซึ่งดูเหมือนว่าไอฮอลโลตัวนี้นะครับผมจะแข็งแกร่งอย่างมากเลยนะครับลูเคียนี่ไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับและในระหว่างการต่อสู้นั้นนะครับผมซาโดะยาสุโทระก็ได้มาช่วยไว้นะฮะปรากฏว่าซาโดะนะครับมองไม่เห็นฮอลโลนะฮะจึงให้ลูเคียนะครับผมร่วมกันสู้กับเขานะครับแต่ปรากฏว่าถึงแม้จะร่วมกันสู้นะครับผมก็ไม่สามารถสู้กับฮอลโลตัวนั้นได้เลยนะครับจนในท้ายที่สุดนะครับผมพระเอกก็ต้องมานะครับอิจิโกะก็ได้มาช่วยทั้งสองคนไว้นะฮะแล้วก็ต่อสู้กับฮอลโลตัวนั้นนะครับและในท้ายที่สุดนะครับเมื่อต่อสู้ไปต่อสู้มานะครับผมอยู่ดีๆนะครับก็มีประตูนรกโผล่ขึ้นมานะฮะซึ่งไอประตูนรกนี้นะครับผมจะมาเอาวิญญาณนะครับผมของวิญญาณที่ตอนมีชีวิตนะครับเขาได้ก่อกรรมทำชั่วมากๆนะครับและพอตายกลายเป็นฮอลโลนะครับผมก็จะถูกประตูนรกนี้เอาไปนั่นเองนะครับและจากนั้นซาโดะนะครับผมก็ได้พูดคุยกับนกตัวนั้นนะฮะซึ่งจริงๆแล้วซาโดะก็ได้รู้นะครับว่าวิญญาณที่สิงเจ้านกนี้อยู่นะครับก็คือวิญญาณของเด็กชายคนหนึ่งนะครับผมที่มีชื่อว่ายูอิจินะฮะและจากนั้นวิญญาณของเด็กชายคนนี้นะครับผมก็ได้กลับไปยังโลกของเขานะครับและต่อมานะครับผมลูเคียและอิจิโกะนะครับผมก็ได้รับแจ้งนะครับว่ามีฮอลโลโผล่มาอีกแล้วนะฮะซึ่งในตอนนั้นนะครับผมมีคนนะครับที่ชื่อว่าอิชิดะอุริวนะครับอยู่ดีๆก็โผล่มานะครับผมแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นควินซี่นะครับจากนั้นอุริวนะครับผมก็เป็นคนกำจัดฮอลโลตัวนั้นนะฮะซึ่งเขาได้บอกนะครับว่าเขานะครับผมมีความแค้นกับยมทูตนะฮะแต่ว่าอิชิดะก็รู้นะครับว่าคุโรสกิอิจิโกะนะครับผมเป็นตัวแทนยมทูตนะครับไม่ใช่ยมทูตตั้งแต่แรกนะครับผมเขาจึงพอยอมรับได้นะครับและตัดมาทางฝั่งของซาโดยาสึโทระนะครับเขานะครับผมได้ถูกฮอลโลตามไล่ล่านะครับซึ่งในตอนนั้นนะครับผมก็มีน้องสาวของอิจิโกะอยู่ด้วยนะฮะและด้วยความที่น้องสาวของอิจิโกะและคนอื่นๆนะครับผมถูกเล่นงานนะครับซาโดะจึงมีพลังในการฮึดสู้นะครับผมอยู่ดีๆนะครับเขาก็สามารถบรรลุพลังได้นะครับโดยพลังของเขานะครับผมจะเป็นการปล่อยพลังที่แขนขวานะฮะซึ่งการโจมตีของแชทเพียงครั้งเดียวนะครับผมสามารถปราบฮอลโลได้เลยนะครับถือว่าเป็นพลังที่ทรงพลังอย่างมากเลยนะฮะ และตัดมาทางฝั่งของอิโนเอะโอริฮิเมะกันบ้างนะครับ โดยเขานะครับผมอยู่ที่โรงเรียนนะครับ และอยู่ดีๆนะครับผมก็มี Hollow มาโจมตีนะฮะ ซึ่งก็มีนักเรียนหลายคนนะครับผมได้รับลูกหลงอย่างมากเลยนะครับ และหนึ่งในนั้นนะครับผมคนที่โดนเล่นงานนะครับก็คือเพื่อนสนิทของอิโนเอะนะครับ และด้วยความที่อิโนเอะอยากจะปกป้องนะครับ อยู่ดีๆกิฟต์ของเขานะครับผมก็เปล่งแสงออกมานะครับ ซึ่งนั่นก็คือพลังที่แท้จริงของเขานะครับ เหมือนกับมีลูกสมุนตัวเล็กๆนะครับผมคอยปกป้องเขาอยู่นะฮะ และจากนั้นนะครับผมอิโนเอะนะครับก็ปราบ Hollow ได้สำเร็จนะครับผม และจากนั้นนะครับผมอุราระคิสเกะนะครับผมก็ได้เป็นคนเล่าความจริงนะครับเรื่องเกี่ยวกับยมทูตและ Hollow นะครับผมให้ซาโดะยาสุโทระและก็อิโนเอะโอริฮิเมะฟังนะครับดูเหมือนว่าตอนแรกเขาจะไม่ค่อยเชื่อนะครับผมแต่ในที่สุดก็เชื่อจนได้นะฮะและจากนั้นนะครับผมอิจิโกะและพรรคพวกนะครับก็เดินหน้าปราบ Hollow ต่อไปนะครับและหลังจากปราบ Hollow ไปสักพักนะครับผมทางโซโซไซตี้นะครับผมก็ได้ส่งคนนะฮะมาตามคุจิกิลูเคียกลับนะครับผมซึ่งคนคนนั้นนะครับผมก็มีชื่อว่าอาบาไลเรนจินั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีคนนะครับคนนี้นะครับผมชื่อคุจิกิเบียคุยะนะครับหรือว่าพี่ชายของลูเคียนั่นเองนะครับซึ่งในขณะที่ลูเคียกำลังจะถูกจับไปนะครับผมในตอนนั้นอิชิดะได้โผล่มาช่วยพอดีนะครับแต่ดูเหมือนว่าอิชิดะจะสู้อาบาไลไม่ได้นะครับอยู่ดีก็ล้มไปนอนแล้วนะฮะและในขณะที่อาบาไลนะครับกำลังจะปลิดชีพอิชิดะนะครับผมในตอนนั้นอิจิโกะก็โผล่มาช่วยทันเวลาพอดีนะครับจากนั้นอิจิโกะและอาบาไลก็ได้ต่อสู้กันนะครับแต่ดูเหมือนว่าพอต่อสู้ไปต่อสู้มานะครับเหมือนมันจะไม่จบสักทีนะฮะเพราะเหมือนทั้งคู่ก็มีพลังพอๆกันนะครับในตอนนั้นนะครับผมเบียคุยะจึงได้ออกโรงนะครับมาสู้กับอิจิโกะแทนนะครับแล้วก็เป็นอิจิโกะนะครับผมที่สู้ไม่ได้เลยนะครับจากนั้นก็เป็นอิจิโกะนะครับผมที่ล้มไปนอนกันเลยทีเดียวดูเหมือนว่าอิจิโกะจะบาดเจ็บสาหัสอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าลูเคียได้ขอไว้นะครับผมว่าอย่าฆ่านะครับจากนั้นอาบาไลแล้วก็บีคุยะนะครับผมก็พาลูเคียกลับโซโซไซตี้ไปนะครับและคนที่มาช่วยคุโรสกิไว้นะครับผมหลังจากบาดเจ็บสาหัสนะครับก็คืออุราฮาระคิสเกะนั่นเองและเขายังได้บอกอีกนะครับว่าถ้าเกิดอยากไปช่วยลูเคียนะครับที่โซโซไซตี้นะครับอิจิโกะสามารถไปได้นะครับแต่ว่าก่อนจะไปนะครับอิจิโกะต้องมาเรียนรู้การต่อสู้จากเขาก่อนนะครับและจากนั้นก็มีแมวดำตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าโยริจินะครับผมเขานะครับได้มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคุจิกิลูเคียนะครับให้พวกซาโดะแล้วก็อิโนเอะแล้วก็อิชิดะฟังนะครับซึ่งแมวพูดได้ตัวนี้ก็ได้บอกนะครับว่าอิจิโกะคิดจะไปช่วยลูเคียเพียงคนเดียวนะครับเขาจึงอยากให้พวกนี้นะครับผมได้ตามไปช่วยกับอิจิโกะด้วยนะครับและตัดมาทางฝั่งของอิจิโกะนะครับผมในระหว่างที่เขาฝึกซ้อมกับอุราฮาระคิสเกะอยู่นั้นนะฮะตัวเขาเองนะครับผมก็กลายเป็นสภาพ Hollow เฉยเลยนะครับและดูเหมือนอิจิโกะนะครับผมก็ได้เข้าไปในโลกในใจของตัวเองนะครับเขาก็ได้พบกับลุงแก่คนหนึ่งนะฮะซึ่งลุงแก่คนนี้ก็ได้บอกนะครับผมว่าเดิมทีเนี่ยอิจิโกะมีพลังยมทูตของตัวเองอยู่แล้วนะครับลูเคียแค่มาช่วยปลุกมันเฉยๆนะครับผมและพอได้คุยกับลุงแก่นั่นสักพักหนึ่งนะครับพออิจิโกะออกมายังโลกของความเป็นจริงนะฮะอิจิโกะก็ปลุกพลังยมทูตได้นะครับผมชุดที่อิจิโกะใส่ก็กลายเป็นชุดยมทูตเลยนะครับและหลังจากนั้นนะครับผมอิจิโกะก็ปลุกดาบฟันวิญญาณของตัวเองขึ้นมาได้สำเร็จนะครับซึ่งชื่อดาบฟันวิญญาณของอิจิโกะนะครับผมมีชื่อว่าซันเกสึนั่นเองนะครับและดูเหมือนอิจิโกะและพรรคพวกทุกคนนะครับผมจะพร้อมแล้วนะสำหรับการไปช่วยคุจิกิลูเคียนะครับอุราลาคิสเกะนะครับผมจึงได้เปิดประตูนะครับให้พวกอิจิโกะนะครับผมเดินทางไปที่โซโซไซตี้นะครับซึ่งนอกจากพวกอิจิโกะที่จะไปโซโซไซตี้แล้วนะครับผมก็มีแมวดำได้ตามไปด้วยนะฮะและเมื่อพวกอิจิโกะมาถึงโซโซไซตี้นะครับผมเขาก็มาโผล่ที่เมืองที่มีชื่อว่าเมืองลูคอนนะฮะและในตอนนั้นนะครับผมเมืองลูคอนนะก็ได้มีกำแพงนะครับผมลงมาจากฟ้านะฮะทำให้พวกอิจิโกะนะครับไม่สามารถไปต่อได้นะครับแต่ว่าพวกของอิจิโกะนะครับก็คิดว่าจะข้ามกำแพงนี้ไปนะครับแต่ว่าในตอนนั้นนะครับผมได้มียามเฝ้าประตูนะครับได้มาขวางทางอิจิโกะไว้นะฮะ ยามคนนี้ก็มีชื่อว่าจินันโบนั่นเองนะครับผมและจากนั้นอิจิโกะและจินันโบก็ได้ต่อสู้กันนะฮะซึ่งพอต่อสู้ไปต่อสู้มานะครับผมก็เป็นจินันโบนะครับที่ไม่สามารถสู้อิจิโกะได้เลยนะครับและหลังจากต่อสู้กันนะครับผมอิจิโกะและจินันโบนะครับก็เหมือนจะเข้าใจกันและกันนะฮะจากที่เป็นศัตรูกันนะครับผมเหมือนจะกลายเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับและจินนันโบนะครับผมก็จะเปิดประตูให้พวกอิจิโกะผ่านเข้าไปนะครับและทันใดที่เปิดประตูนะครับผมจินนันโบนะครับก็ได้พบกับอิจิมารุงินนะครับเป็นหัวหน้าหน่วยที่สามแห่งหน่วยยมทูตนะครับผมซึ่งงินก็ได้เข้าจู่โจมจินนันโบก่อนเลยนะฮะแล้วก็ได้ปะทะกับอิจิโกะเล็กน้อยด้วยนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นฝ่ายอิจิโกะที่เสียเปรียบนะครับทั้งจินนันโบและทั้งอิจิโกะนะครับผมก็โดนดาบของอิจิมารุนะครับผลักให้ออกมาจากกำแพงนั้นเลยนะครับผมจากนั้นอิจิโกะและพรรคพวกนะครับผมจึงคิดหาวิธีอื่นนะครับที่จะเข้าไปในเมืองโซโซไซตี้นั่นเองนะครับแมวดำจึงมีวิธีนะครับผมจึงเสนอให้พวกอิจิโกะนะครับมาหาเพื่อนเขานะฮะซึ่งเพื่อนของเขานะครับก็มีชื่อตระกูลว่าตระกูลชิบะนั่นเองนะครับและในที่สุดนะครับผมพวกอิจิโกะก็หาทางเข้ามาโซโซไซตี้จนได้นะฮะแต่ดูเหมือนว่าแต่ละคนนะผมจะแยกไปคนละทิศคนละทางเลยนะครับซึ่งคนที่มากับอิจิโกะนะครับผมก็คือชิบะกันจูนั่นเองนะครับและพอพวกอิจิโกะหล่นถึงพื้นสำเร็จนะฮะเขาก็ได้พบกันอันดับสามแห่งหน่วยที่สิบเอ็ดนะครับผมก็คือมาดาราเมะอิคาคุนะฮะกับอันดับห้านะครับผมอายาเซกาวะนะครับยูมิจิกะนั่นเองซึ่งก็จะแบ่งการต่อสู้เป็นสองคู่นะครับผมก็คือคู่ของอิจิโกะกับมาดาราเมะอิคาคุนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับผมก็คือกันจูแล้วก็ยูมิจิกะนั่นเองจากนั้นมาดาราเมะอิคาคุนะผมก็ได้สู้กับอิจิโกะนะครับซึ่งตอนแรกก็เหมือนจะสูสีนะครับต่างคนต่างสร้างบาดแผลให้กันและกันได้นะฮะแต่ปรากฏว่าไปไปมาๆนะครับอิจิโกะเหมือนจะเหนือกว่านะครับจนในที่สุดนะครับผมอิจิโกะก็สามารถคว่ำมาดาราเมะอิคาคุได้นะครับส่วนคู่ของยูมิจิกะและก็กันจูนะครับตอนแรกก็เหมือนจะเป็นยูมิจิกะนะครับผมที่จะสามารถเอาชนะได้แบบง่ายๆนะฮะแต่ด้วยความประมาทของยูมิจิกะนะครับทำให้กันจูนะครับผมสามารถหนีรอดจากยูมิจิกะมาได้นะครับผมเรียกได้ว่ายูมิจิกะนี่แพ้เพราะความประมาทตัวเองแท้ๆเลยนะครับหลังจากที่อิจิโกะนะครับเอาชนะอิคาคุได้นะครับอิคาคุก็ได้บอกนะครับผมว่าลูเคียนะครับถูกขังอยู่ในหอสำนึกตนนะฮะซึ่งเป็นตึกขาวๆนะครับผมและอิคาคุยังบอกอีกด้วยนะครับว่าหัวหน้าหน่วยของเขานะครับทาราคิเคปาจินะฮะจะคอยเล่นงานพวกของอิจิโกะนะครับผมเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับนั่นก็คือตัวอิจิโกะเองนั่นแหละนะครับผมและต่อมานะครับผมพวกอิจิโกะและกันจูนะครับก็ได้เจอกันนะฮะแล้วเขาก็ได้พบกับหน่วยที่สี่นะครับผมที่มีชื่อว่ายามาดะฮานาทาโร่นะครับและฮานาทาโร่ก็ได้บอกนะครับผมว่าเขาก็อยากช่วยลูเคียเหมือนกันนะฮะเขาจึงได้ร่วมเดินทางไปช่วยลูเคียกับพวกอิจิโกะนะครับผมและการนำทางของฮานาทาโร่นะครับผมในที่สุดนะครับก็ทำให้กันจูและอิจิโกะนะครับผมเข้ามาใกล้หอสำนึกผิดมากแล้วนะฮะแต่ว่าในตอนนั้นเองนะครับก็ได้มีคนนึงเนี่ยผมมายืนขวางทางอิจิโกะไว้นะครับเขาก็คือรองหัวหน้าหน่วยที่หกนะครับที่มีชื่อว่าอาบาไรเรจินั่นเองซึ่งอิจิโกะก็ไม่รอช้านะครับผมเข้าไปต่อสู้กับอาบาไรเรจิทันทีนะครับการต่อสู้ของทั้งสองคนนี้นะครับผมสูสีกันอย่างมากเลยนะฮะทั้งสองฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะครับสู้กันตั้งแต่เช้าเย็นๆกันเลยทีเดียวนะครับผมและในท้ายที่สุดนะครับผมอิจิโกะเหมือนจะแพ้นะฮะแต่ว่าในตอนนั้นนะครับผมอิจิโกะได้คิดถึงตอนที่ฝึกซ้อมกับอุราฮาระนะฮะเขาจึงเหมือนมีพลังนะครับผมจนในที่สุดก็สามารถเอาชนะเรนจิได้นะครับซึ่งนั่นก็ทำเอาเรนจิดาบหักกันเลยทีเดียวนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดอย่างมากเลยนะครับและหลังจากการต่อสู้นะครับผมกันจูและฮานาทาโร่นะครับก็พาอิจิโกะนะครับผมกลับลงมาที่ทางม้าใต้ดินนะฮะเพื่อที่จะให้อิจิโกะนะครับผมมาพักรักษาตัวก่อนนะครับและในตอนนั้นเองนะครับฮานาทาโร่ก็ได้เห็นนะฮะหน้ากากที่คล้ายกับหน้ากากฮอลโลนะครับอยู่ในตัวอิจิโกะเฉยเลยนะครับ ซึ่งตัวอิจิโกะเองก็ไม่รู้นะครับว่ามันมาได้ยังไงเหมือนกันนะครับผมแต่เหมือนหน้ากากนี้นะครับผมจะช่วยอิจิโกะไว้ด้วยนะครับและพอวันต่อมานะครับผมรองหัวหน้าหน่วยที่ห้านะก็ได้พบศพหัวหน้าตัวเองนะครับซึ่งถูกใครก็ไม่รู้นะครับผมฆ่าทิ้งนะฮะแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยผมรองหัวหน้าหน่วยที่ห้านะครับคิดว่าเป็นฝีมือของหัวหน้าหน่วยที่สามนะครับก็คืออิจิมารุงินนั่นเองเขาจึงได้เข้าจู่โจมหัวหน้าหน่วยที่สามเลยนะครับแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยผมรองหัวหน้าหน่วยที่สามก็มาห้ามไว้นะฮะแล้วก็ได้ปาดดาบกันเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในตอนนั้นก็มีคนจับแยกก่อนนะฮะและจากนั้นรองหัวหน้าหน่วยที่ห้าหรือว่าฮินาโมรินะครับก็ถูกขังคุกนะฮะเพื่อให้สงบสติอารมณ์ก่อนนะครับผมตัดมาที่ทางฝั่งของอิจิโกะนะครับเหมือนเขาจะหายดีแล้วนะฮะเขาก็มุ่งหน้าไปช่วยลูเคียต่อนะครับและพอเดินต่อมาสักพักนะครับผมเขาก็ได้พบกับแรงดันวิญญาณมหาศาลนะครับซึ่งนั่นก็คือหัวหน้าหน่วยที่สิบเอ็ดนะครับผมซาราคิเคปาจินั่นเองแรงดันวิญญาณของซาราคินะครับผมทำฮานาทาโร่แล้วก็กันจูนะครับแทบจะเดินไม่ได้กันเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าอิจิโกะก็ได้ขวางทางซาราคิไว้นะฮะแล้วก็ให้กันจูกับฮานาทาโร่นะครับผมล่วงหน้ามาช่วยคุจิกิลูเคียก่อนนะครับจากนั้นอิจิโกะและซาราคิก็ได้ต่อสู้กันซึ่งดาบแรกนะครับผมซาราคิเนี่ยบอกให้อิจิโกะนะครับผมฟันมาที่ตัวเขาเนี่ยแบบสุดแรงเกิดเลยนะครับปรากฏว่าอิจิโกะก็ฟันแบบสุดแรงเกิดนะครับผมแต่ปรากฏว่าคนที่เลือดออกเนี่ยเป็นฝั่งของอิจิโกะแทนนะฮะซึ่งนั่นก็ทำเอาอิจิโกะงงกันเลยทีเดียวนะครับว่าเป็นฝ่ายฟันแท้ๆทำไมมือตัวเองเลือดออกแทนนะครับผมตัดมาที่ทางฝั่งของซาโดยาสุโทระนะครับเขานะครับผมได้พบกับหัวหน้าหน่วยที่แปดนะเคียวราคุจุนซุยนะฮะทั้งคู่ก็ได้เปิดฉากต่อสู้กันทันทีเลยนะครับปรากฏว่าซาโดนะครับผมก็ใส่เต็มแรงเลยนะครับแต่เหมือนจะโจมตีเคียวราคุไม่โดนสักทีนะครับหรือถึงแม้จะโดนนะครับผมเคียวราคุก็สามารถป้องกันการโจมตีของซาโดยาสึโทระได้หมดเลยนะครับเรียกได้ว่าโจมตีกี่ทีก็ไม่มีผลเลยนะฮะและบทสรุปการต่อสู้ของเคียวราคุและก็ซาโดนะครับก็คือเคียวราคุนะครับผมสามารถเอาชนะซาโดนะครับได้แบบง่ายๆเลยนะครับจากนั้นซาโดก็บาดเจ็บสาหัสกันเลยทีเดียวนะครับผมและกลับมาดูการต่อสู้ของอิจิโกะและก็ซาราคิต่อนะฮะในตอนนี้นะครับผมเหมือนอิจิโกะนะครับจะสู้ไม่ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าแพ้ให้กับซาราคิทุกรูปแบบเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับดาบของอิจิโกะยังถูกซาราคิหักด้วยนะฮะซึ่งนั่นก็ทำเอาอิจิโกะบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ล้มไปนอนกันเลยทีเดียวนะครับและในขณะที่อิจิโกะเหมือนกำลังจะแพ้นะครับเขาก็ได้พบกับลุงซันเกสึนะครับผมซึ่งลุงซันเกสึนะครับก็พาอิจิโกะนะผมเข้ามาในโลกของใจตัวเองนะฮะลุงซันเกสึนะครับผมก็ได้ให้อิจิโกะนะครับต่อสู้กับอิจิโกะอีกคนนึงนะฮะเป็นอิจิโกะที่มีรูปร่างร่างกายสีขาวนะครับและพออิจิโกะได้ต่อสู้กับตัวเองสักพักนะครับผมเหมือนเขาจะเข้าใจพลังที่แท้จริงแล้วนะฮะและหลังจากนั้นอิจิโกะก็ได้สตินะครับและอยู่ดีๆพลังมหาศาลจากไหนไม่รู้นะครับผมก็พุ่งออกมาจากร่างของอิจิโกะนะฮะซึ่งนั่นก็ทำเอาซาราคิชอบใจกันเลยทีเดียวนะครับจากนั้นอิจิโกะและซาราคิก็ลงมือต่อสู้กันอีกรอบนะครับซึ่งรอบนี้นะครับผมเหมือนอิจิโกะจะต่อสู้ได้สูสีเลยนะครับถึงจะเป็นซาราคินะครับผมก็โดนอิจิโกะฟันไปหลายแผลกันเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าฝ่ายที่หลั่งเลือดไม่ได้มีแต่ฝ่ายอิจิโกะแล้วนะครับและในท้ายที่สุดนะครับผมซาราคิก็ปลดผ้าปิดตาจนได้นะฮะเป็นผ้าปิดตาที่คอยกินแรงดันวิญญาณของซาราคินะครับเมื่อเขาเอาผ้าปิดตาออกนะครับผมแรงดันวิญญาณของเขาเนี่ยจะพุ่งออกมามหาศาลเลยทีเดียวนะครับจากนั้นอิจิโกะและซาราคิก็โจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยเพื่อเป็นการตัดสินนะฮะ โดยทั้งคู่ได้ใช้ดาบเดียวนะครับผมฟาดเข้าหากันและกันเลยนะฮะ ปรากฏว่าผลสรุปออกมานะครับเป็นอิจิโกะนะครับผมที่ล้มลงไปก่อนนะครับ และหลังจากนั้นซาราคิก็ดาบหักนะครับแล้วก็ล้มลงตามนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าผลออกมาอาจจะเป็นเสมอก็ได้นะฮะ และตัดมาที่ทางฝั่งของกันจูและก็ฮานาทาโร่นะครับ พวกเขาทั้งคู่นะครับผมก็พบคุจิกิลูเคียจนได้นะฮะ แต่ว่าในตอนนั้นนะครับผมกันจูนะครับพอได้เห็นลูเคียก็นึกได้นะครับผมว่าลูเคียนะคือคนที่ฆ่าพี่ชายของเขานะฮะ ก็คือท่านชิบะไคเอ็นนั่นเองแต่ดูเหมือนว่ากันจูนะครับจะยอมรับได้นะฮะและในขณะนั้นเองนะครับผมคุจิกิเบียคุยะนะครับหัวหน้าหน่วยที่หกนะฮะก็ได้มาปรากฏตัวต่อหน้ากันจูแล้วก็ฮานะทาโร่เลยนะครับผมซึ่งกันจูก็คิดจะสู้กับเบียคุยะนะครับปรากฏว่าการโจมตีของเบียคุยะครั้งเดียวนะครับผมทำเอากันจูสาหัสกันเลยทีเดียวนะฮะและในขณะที่เบียคุยะนะครับผมกำลังจะปิดชีพกันจูนะฮะในตอนนั้นนะครับหัวหน้าหน่วยที่สิบสามนะครับอุคิทาเกะนะครับผมก็ได้มาห้ามไว้พอดีนะครับและนอกจากนี้นะครับผมอิจิโกะก็ยังมาสมทบอีกด้วยนะฮะซึ่งอิจิโกะที่เพิ่งต่อสู้กับซาราคิมาก็ยังบาดเจ็บอยู่นะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นห่วงกันจูฮานะทาโร่แล้วก็ลูเคียนะครับผมเขาก็ตามมาช่วยจนได้และในขณะที่เบียคุยะนะครับกำลังจะปลดปล่อยดาบเพื่อสู้กับอิจิโกะนะครับผมในตอนนั้นนะครับชิโฮอินโยรุอิจิก็ได้มาห้ามไว้พอดีนะฮะและจากนั้นนะครับผมเขาก็ได้พาอิจิโกะหนีมานะครับซึ่งพอหนีมาได้นะครับและอิจิโกะฟื้นนะฮะอิจิโกะก็โวยวายเลยนะครับว่าทำไมโยรุอิจิไม่ช่วยลูเคียแทนนะครับมาช่วยตัวเองทำไมนะฮะโยรุอิจิจึงได้บอกนะครับว่าอิจิโกะนะครับสามารถแข็งแกร่งกว่าเบียคุยะได้นะครับแต่ว่าต้องเรียนรู้ขั้นบังไคก่อนนะฮะเพราะว่าในตอนนี้อิจิโกะใช้ได้แค่ขั้นชิไคเท่านั้นนะครับจากนั้นอิจิโกะเลยเริ่มฝึกบังไคนะครับผมและตัดมาทางฝั่งของอิโนเอะแล้วก็อิชิดะนะครับพวกเขานะครับผมได้พบกับหัวหน้าหน่วยที่สิบสองนะครับคุโรสจิมายุรินะฮะจากนั้นอิชิดะและมายุริก็ได้ต่อสู้กันนะฮะซึ่งพอต่อสู้ไปต่อสู้มานะครับผมอิชิดะก็ได้รู้นะครับว่าปู่ของเขานะครับถูกมายุรินะครับผมจับมาเป็นหนูทดลองนะครับซึ่งนั่นก็ทำเอาอิชิดะโกรธอย่างมากเลยนะครับผมจากนั้นอิชิดะนะครับผมก็ใช้พลังควินซี่ขั้นสุดยอดนะฮะแต่ว่ามีข้อแม้นะครับคือถ้าเขาใช้พลังนี้นะครับผมพลังควินซี่ของเขาก็จะหายไปเลยนะครับซึ่งอิชิดะก็ยอมนะครับผมใช้พลังขั้นสุดยอดจนได้นะครับจนทำให้มายุริลำบากเลยนะครับผมจนในที่สุดมายุริก็บังไคจนได้นะครับแต่พอบังไคออกมาเนี่ยอิชิดะยิงลูกธนูลูกเดียวนะฮะลูกธนูเนี่ยผ่ากลางบังไคของมายุริเลยนะครับจนทำให้มายุรินะครับผมไม่สามารถต่อสู้ได้นะจากนั้นเขาก็แปลงร่างเป็นของเหลวนะครับแล้วก็หายตัวไปนั่นเองซึ่งอิชิดะเหมือนจะชนะนะครับผมแต่จริงๆนะครับเขาทำอะไรมายุริไม่ได้เลยนะครับและอิชิดะก็บาดเจ็บสาหัสเพราะโดนพิษด้วยนะครับผมแต่ว่าก็ได้รับยาถอนพิษนะครับจากรองหัวหน้าหน่วยนั้นนะฮะจึงทำให้อิชิดะนะผมสามารถรอดตายมาได้นะครับแต่ก็บาดเจ็บสาหัสกันเลยทีเดียวนะครับและในขณะที่อิชิดะนะผมกำลังมุ่งหน้าเดินต่อไปนั้นนะฮะก็ได้พบกับหัวหน้าหน่วยที่เก้านะครับซึ่งหัวหน้าหน่วยที่เก้านะครับผมก็สามารถจัดการอิชิดะได้ง่ายดายเลยนะครับดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้ฆ่านะครับผมแค่ทำให้สลบไปเท่านั้นนะครับตัดมาที่ทางฝั่งของอิโนเอะนะครับอิโนเอะนะครับผมได้มาที่หน่วยบัญชาการของหน่วยที่สิบเอ็ดนะครับซึ่งเขาก็ได้พบกับซาราคิแล้วก็อันดับสามแล้วก็อันดับห้าแล้วก็รองหัวหน้าด้วยนะครับผมปรากฏว่าซาราคินะผมมีความที่อยากจะต่อสู้กับอิจิโกะอีกครั้งนะฮะเขาเลยตัดสินใจนะครับผมช่วยอิโนเอะตามหาพวกอิจิโกะนะครับและตัดมาทางฝั่งของรองหัวหน้าฮินาโมริหรือว่ารองหัวหน้าหน่วยที่ห้านะครับเขานะครับผมได้พบจดหมายที่ไอเซนเขียนไว้นะฮะซึ่งไอเซนได้เขียนไว้นะครับว่าคนที่คิดจะทำร้ายเขานะครับผมก็คือฮิสึกายะโทชิโร่นะฮะจากนั้นฮินาโมริก็เข้าโจมตีฮิสึกายะเลยนะครับผมแต่ว่าฮิสึกายะนะครับผมก็ไม่คิดจะทำร้ายฮินาโมริอยู่แล้วนะครับฮิสึกายะจึงทำให้ฮินาโมรินะครับผมสลบไปเฉยๆนะฮะและฮิสึกายะก็เปลี่ยนมาต่อสู้กับอิจิมารุงินแทนนะครับเพราะเขาคิดว่างินนะครับผมคือคนวางแผนทุกอย่างนะฮะและพอต่อสู้ไปต่อสู้มานะครับเหมือนที่จริงแล้วนะครับอิจิมารุนะครับผมจะเล็งฮินาโมรินะฮะแต่ว่าในตอนนั้นนะครับในขณะที่เขากำลังโจมตีฮินาโมรินะครับรองหัวหน้าหน่วยที่สิบนะครับผมมัตสึโมโตะรังงิคุนะครับก็ได้มาบังไว้นะฮะซึ่งถ้าเกิดไม่มาบังนะครับฮินาโมริคงโดนฆ่าไปแล้วนะครับจากนั้นก็หยุดการต่อสู้นะครับและต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันนะครับและต่อมานะครับผมทางโซโซไซตี้นะครับก็ได้เร่งนะครับผมการประหารลูเคียให้ไวกว่าเดิมนะครับซึ่งเหลือเวลาอีกแค่ยี่สิบเก้าชั่วโมงเองนะครับผมก่อนการประหารนะฮะ และต่อมานะครับผมในขณะที่อิจิโกะนะครับกำลังฝึกบังไคอยู่นั้นนะฮะอาบาไลเรนจินะครับผมก็โผล่มาฝึกซ้อมด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องการที่จะสำเร็จบังไคเหมือนกันนะครับผมและนอกจากนี้นะครับผมอาบาไลยังมาบอกอิจิโกะอีกนะครับว่าการประหารลูเคียนะจะเร่งให้ไวขึ้นนะฮะซึ่งนั่นก็ทำเอาอิจิโกะตกใจกันเลยทีเดียวนะครับและตัดมาทางฝั่งของอิโนเอะโอริเมะนะครับผมเขานะครับได้ออกเดินทางกับซาราคิเคปาจินะฮะแล้วก็ยังมีพรรคพวกคนอื่นๆด้วยนะครับผมที่อยู่หน่วยสิบเอ็ดนะครับซึ่งซาราคินะครับผมได้เดินทางมาช่วยพวกของอิชิดะที่ถูกขังคุกอยู่นะฮะนอกจากอิชิดะนะครับผมก็มีกันจูนะครับแล้วก็มีแชทด้วยนะครับผมจากนั้นซาราคิก็ช่วยพวกของอิจิดะออกมาจากคุกได้สำเร็จนะครับและพวกเขาก็เดินหน้าไปช่วยลูเคียต่อไปนะครับผมและในขณะที่พวกของซาราคินะครับผมกำลังเดินทางไปช่วยลูเคียอยู่นั้นนะฮะก็ได้มีหัวหน้าหน่วยที่เจ็ดและรองหัวหน้าหน่วยนะครับผมแล้วก็หัวหน้าหน่วยที่เก้าแล้วก็รองหัวหน้าหน่วยนะฮะเข้ามาขวางทางพวกของซาราคิไว้นะครับซึ่งตอนแรกนะครับซาราคิก็คิดจะต่อสู้แบบตัวคนเดียวนะครับแบบสี่ต่อหนึ่งนะครับผมแต่ปรากฏว่าอันดับสามแห่งหน่วยสิบเอ็ดแล้วก็อันดับห้าแห่งหน่วยสิบเอ็ดนะครับไม่ยอมนะฮะเพราะเขาคิดว่ารองหัวหน้าฝ่ายนู้นนะครับแค่สู้กับพวกเขาก็พอแล้วนะครับอิคาคุและยูมิจิกะนะครับผมจึงแยกไปต่อสู้กับรองหัวหน้าอีกสองคนนะครับส่วนซาราคิก็ต่อสู้กับหัวหน้าโคมามุระแล้วก็หัวหน้าโทเซนแทนนะครับซึ่งการต่อสู้ก็ได้เริ่มเปิดฉากขึ้นนะครับผมโดยโคมามุระและก็โทเซนเนี่ยผมใช้การโจมตีประสานนะฮะโจมตีพร้อมกันใส่ซาราคิเคปาจินะครับผมแต่ปรากฏว่าซาราคิเคปาจินะครับโดนเข้าไปเต็มๆนะครับแต่ดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรเลยนะฮะก็ยังคงยืนได้แบบปกตินะครับตัดมาที่ทางฝั่งของอาบาไลเรนจินะครับหลังจากฝึกซ้อมเสร็จนะครับผมเขาคิดจะไปช่วยลูเคียเพียงคนเดียวนะฮะเขาจึงได้เดินทางไปยังหอสำนึกผิดนะฮะแต่ปรากฏว่ามีคนมายืนขวางทางเขาไว้นะครับนั่นก็คือหัวหน้าหน่วยของเขาเองนะครับผมคุจิกิเบียคุยะนะครับซึ่งเบียคุยะก็บอกว่าไม่ให้ไปนะครับแต่ปรากฏว่าเรนจิไม่ฟังนะคือจะไปช่วยให้ได้นะครับผมทั้งสองคนเนี่ยจึงได้เข้าต่อสู้กันนั่นเองและเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับผมอาบาเลเรนจินะครับก็ใช้บังไคทันทีเลยนะครับเพราะเขาคิดว่าจะจัดการกับเบียคุยะทั้งหมดต้องใส่พลังทั้งหมดที่มีนะครับซึ่งตอนแรกนะครับเบียคุยะใช้ขั้นชิไคปกตินะครับผมแต่ว่าเรนจิใช้ขั้นบังไคนะฮะจึงทำให้เบียคุยะนะครับผมเสียเปรียบในการต่อสู้นะครับเรียกได้ว่าฝีมือของอาบาเลเรนจิก็พัฒนาขึ้นเหมือนกันนะฮะและบังไคของเรนจิก็สามารถไล่ต้อนเบียคุยะได้เยอะเลยนะครับจนในที่สุดนะครับผมเบียคุยะก็ต้องใช้บังไคเหมือนกันนะครับบังไคของเบียคุยะนะครับผมเหนือกว่าบังไคของเรนจิมากนะครับจนในท้ายที่สุดนะครับผมเรนจิก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้แล้วก็บาดเจ็บสาหัสไปนะครับและตัดมาที่การต่อสู้ของซาราคิเคปาจิต่อนะครับในตอนนั้นนะครับผมหัวหน้าหน่วยโทเซนนะครับได้อาสาเป็นคนสู้กับเคปาจิเองนะครับเขานะครับผมได้ใช้บังไคเลยทีเดียวนะฮะซึ่งบังไคของเขานะครับก็มีลักษณะคล้ายโดมนะครับที่มีแต่ความมืดนั่นเองมีเฉพาะตัวเขาผู้ใช้เองเท่านั้นนะครับที่มองเห็นศัตรูนะฮะซาราคิเนี่ยจะมองเขาไม่เห็นนะครับซึ่งบังไคของโทเซนนะครับผมก็สร้างบาดแผลให้กับเคปาจิไปหลายแผลเลยนะครับซึ่งตอนแรกเคปาจิก็ปวดหัวกันเลยทีเดียวนะครับเพราะไม่สามารถมองโทเซนเห็นนะฮะแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับผมเคปาจิก็ปิ๊งไอเดียนะครับก็คือให้โทเซนนะครับผมมาโจมตีเขาก่อนนะครับจากนั้นซาราคิก็อาศัยการจับตัวของโทเซนไว้นะครับที่จะทำให้มองเห็นตัวโทเซนนะครับผมจากนั้นก็ใช้ดาบตัวเองนะครับฟันสวนเลยนั่นเองนะครับ ซาราคิใช้วิธีนี้สักสองสามครั้งนะครับผมจนในที่สุดนะก็สามารถทำลายบังไคของโทเซนได้นะครับจากนั้นโทเซนก็บาดเจ็บสาหัสกันเลยทีเดียวนะครับผมและคนที่มาช่วยโทเซนไว้นะครับผมก็คือโคมามุระซาจินนะครับหัวหน้าหน่วยที่เจ็ดนั่นเองนะครับผมและจากนั้นโคมามุระก็บังไคนะครับผมแล้วก็จะมาสู้กับเคปาจิแทนนะครับแต่ว่าในตอนนั้นนะครับผมภาพก็ได้ตัดมาที่เนินโซเคียวคุนะครับตัดมาที่ลานประหารลูเคียนะครับผมซึ่งในขณะที่พิธีประหารกำลังจะเริ่มนะครับอยู่ดีๆนะครับผมอิจิโกะก็ปรากฏตัวต่อหน้าลูเคียเฉยเลยนะครับและคิดจะยกเลิกการประหารนะครับผมและทันใดนั่นเองนะครับผมหัวหน้าเคียราคุแล้วก็หัวหน้าอุคิทาเกะนะครับก็ได้ใช้เครื่องพิธีกรรมบางอย่างนะครับผมในการทำลายการประหารลูเคียนะฮะซึ่งพวกเขาก็ทำสำเร็จนะครับจากนั้นอิจิโกะก็ส่งตัวลูเคียให้อาบาไลนะครับและจากนั้นอาบาไลก็พาลูเคียหนีไปนะครับผมและจากนั้นการต่อสู้ที่แสนดุเดือดก็เริ่มขึ้นนะครับเบียคุยะนะครับผมได้เข้าจู่โจมอิจิโกะก่อนเลยนะครับซึ่งเบียคุยะก็ใช้บังไคในการต่อสู้กันเลยทีเดียวนะฮะปรากฏว่าบังไคของเบียคุยะนะครับผมไล่ต้อนอิจิโกะจนได้นะครับและในที่สุดนะครับอิจิโกะก็ต้องแสดงพลังที่แท้จริงของตัวเองออกมานะฮะนั่นก็คือการใช้บังไคนั่นเองนะครับโดยบังไคของอิจิโกะนะครับผมมีความเร็วอย่างมากเลยนะครับเซนบงซากุระของเบียคุยะนะครับผมตามอิจิโกะไม่ทันเลยนะฮะซึ่งนั่นก็ทำเอาอิจิโกะได้เปรียบมากเลยนะครับเรียกได้ว่าไล่ต้อนเบียคุยะได้เกือบจนมุมกันเลยทีเดียวนะฮะและตัดมาที่การต่อสู้อีกคู่หนึ่งนะครับผมคู่นี้เนี่ยผมเป็นการต่อสู้ระหว่างเทพพริบตาโยโรอิจินะครับปะทะหัวหน้าหน่วยที่สองนะครับผมซุยฟงนั่นเองนะครับซึ่งทั้งคู่นี้นะครับผมมีความเร็วเป็นเลิศอย่างมากเลยนะฮะและพวกเขาก็เริ่มต่อสู้กันนะครับผมซึ่งพอต่อสู้ไปต่อสู้มานะครับเหมือนจะเป็นโยโรอิจินะครับผมที่กุมความได้เปรียบไว้นะฮะเพราะเขาเป็นเทพพริบตานะครับผมซึ่งมีพลังความเร็วเป็นร้อยปีเลยนะครับเรียกได้ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนนะผมความเร็วของเขาไม่ลดลงเลยนะฮะจึงทำให้โยโรอิจินะครับผมเป็นฝ่ายชนะไปนะครับและจากนั้นเหมือนซุยฟงก็จะเข้าใจนะครับผมเพราะเดิมทีนะครับผมซุยฟงก็เป็นลูกน้องในหน่วยของโยโรอิจิอยู่แล้วนะฮะและกลับมาดูที่การต่อสู้ของอิจิโกะแล้วก็เบียคุยะนะครับเบียคุยะนะครับผมโดนบังไคของอิจิโกะเล่นงานนะครับจนในที่สุดนะครับผมเขาก็ต้องเอาพลังที่แท้จริงของบังไคตัวเองนะครับออกมาเผยแพร่นั่นเองก็คือเซงเทนะครับเซนบงซากุระคังเยยูชินะครับก็เป็นดาบสีชมพูนะครับผมล้อมรอบตัวเองไว้นะฮะเรียกได้ว่าเอาการโจมตีทั้งหมดนะครับผมโจมตีอีกฝ่ายเลยนะครับโดยไม่มีการป้องกันเลยนะฮะและในขณะที่อิจิโกะนะครับผมกำลังต่อสู้กับเบียคุยะอยู่นั้นนะครับอิจิโกะก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับผมและโดนโจมตีสาหัสอย่างมากเลยนะครับและในขณะที่อิจิโกะกำลังสาหัสอยู่นั้นนะฮะอยู่ดีๆตัวของอิจิโกะนะครับผมก็มีหน้ากากอะไรไม่รู้นะมาใส่เฉยเลยนะครับซึ่งเบียคุยะนะผมก็สัมผัสแรงดันวิญญาณได้นะฮะซึ่งเป็นแรงดันวิญญาณคล้ายกับของฮอลโลนั่นเองนะครับจากนั้นอิจิโกะก็เปลี่ยนไปนะครับผมเหมือนมีอีกบุคลิกหนึ่งนะครับและไอ้บุคลิกนี้นะครับผมก็เล่นงานเบียคุยะซะสาหัสกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่ายังไม่ทันได้ปิดฉากนะครับผมอิจิโกะตัวจริงก็มาขัดขวางไว้ก่อนนะฮะจากนั้นอิจิโกะตัวจริงนะครับก็ถอดหน้ากากออกนะครับและอิจิโกะก็กลับกลายเป็นคนเดิมนะครับผมและจากนั้นอิจิโกะและเบียคุยะนะครับผมก็ได้ใช้การโจมตีสุดท้ายเข้าปะทะกันนะฮะซึ่งผลออกมานะครับผมก็ดูเหมือนทั้งคู่จะสาหัสทั้งคู่นะครับแต่ปรากฏว่าเบียคุยะนะครับผมเขาบอกว่ายอมแพ้นะฮะและบอกว่าอิจิโกะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมและเขาก็จะไม่ตามลูเคียอีกแล้วนะครับและในตอนนั้นเองนะครับผมเพื่อนของอิจิโกะแต่ละคนนะครับก็มาหาอิจิโกะพอดีนะครับและตัดมาที่ทางฝั่งของฮิสึกายะโทชิโร่แล้วก็รองหัวหน้าหน่วยมัตสึโมโตะรางิคุนะครับพวกเขาสองคนนะครับผมได้เข้ามาที่วังการ สี่สิบหก ห้องนะฮะเป็นเหมือนกับศาลสูงสุดของโซโซไซตี้นะครับแต่ปรากฏว่าวังกลาง สี่สิบหก ห้องทุกคนเนี่ยผมโดนใครก็ไม่รู้สังหารเฉยเลยนะครับซึ่งในตอนนั้นนะครับผมฮิสึกายะและรันงิคุนะครับก็ได้พบกับรองหัวหน้าหน่วยที่สามนะผมคิระด้วยนะฮะจากนั้นคิระก็วิ่งหนีไปนะครับซึ่งฮิสึกายะแล้วก็รันงิคุก็ได้ตามไปนะครับผมปรากฏว่านี่เหมือนจะเป็นการล่อนะฮะจากนั้นรันงิคุก็บอกเขาจะเป็นคนจัดการกับคิระเองนะครับและจากนั้นฮิสึกายะก็มุ่งหน้าไปหาฮินาโมริต่อไปนะครับและตัดมาที่ทางฝั่งของฮินาโมรินะครับเขานะครับได้พบกับหัวหน้าไอเซนอีกครั้งนะฮะซึ่งตอนแรกเขาคิดว่าไอเซนตายไปแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าฮินาโมริเนี่ยผมได้เข้าไปกอดไอเซนนะฮะแต่ว่าไอเซนนะครับผมกลับใช้ดาบนะครับแทงไปที่ฮินาโมริเฉยเลยนะครับจึงทำให้ฮินาโมรินะครับผมบาดเจ็บสาหัสอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ล้มไปนอนกันเลยทีเดียวและในตอนนั้นนะครับผมฮิสึกายะก็ได้โผล่มาพอดีนะครับเขาได้เห็นนะครับผมว่าไอเซนนะครับผมเป็นคนทำร้ายฮินาโมรินะฮะเขาจึงได้ใช้บังไคนะครับแล้วเข้าโจมตีใส่ไอเซนทันทีนะครับปรากฏว่าไอเซนนะครับผมใช้ดาบชิคไคนะฮะจึงทำให้ฮิสึกายะนะครับผมถูกสะกดจิตกันเลยทีเดียวนะครับและจากนั้นก็เป็นฮิสึกายะนะครับผมที่พ่ายแพ้ต่อไอเซนนะครับและตัดมาทางฝั่งของอาบาไลนะครับในขณะที่เขาอุ้มลูเคียกำลังจะหนีไปอยู่นั้นนะฮะหัวหน้าหน่วยที่เก้านะครับผมก็ได้โผล่มาต่อหน้าเขานะครับจากนั้นโทเซนก็ได้ใช้อะไรบางอย่างนะครับจึงทำให้อาบาไลและลูเคียนะผมกลับมาที่เนินซูคิวฟุเหมือนเดิมนะครับซึ่งไอเซนและงินนะครับผมก็ตามมาที่เนินซูคิวฟุด้วยนะครับและต่อมานะครับผมรองหัวหน้าหน่วยที่สี่นะครับแล้วก็หัวหน้าหน่วยที่สี่นะครับก็ได้ทำการแจ้งข่าวสารเรื่องของไอเซนให้ทุกคนรู้นะฮะว่าไอเซนนะครับผมทำการทรยศนะครับซึ่งการทรยศครั้งนี้นะครับผมยังมีหัวหน้าหน่วยอิจิมารุนะครับแล้วก็หัวหน้าโทเซนด้วยนะครับผมและไอเซนนะครับผมได้เข้าเล่นงานเรนจินะครับเพราะว่าเขาต้องการตัวคุจิกิลูเคียนะครับผมซึ่งเรนจิก็ไม่ยอมปล่อยมือจากลูเคียนะฮะเรนจิจึงโดนไอเซนเล่นซะสาหัสเลยนะครับแต่ว่าในทันใดนั้นเองนะครับผมอิจิโกะก็ได้มาช่วยเรนจิไว้นะครับซึ่งอิจิโกะและเรนจินะครับก็ได้ร่วมมือกันนะครับผมในการสู้กับไอเซนนะฮะปรากฏว่าทั้งคู่นะครับได้โจมตีร่วมกันนะฮะแต่ปรากฏว่าทำอะไรไอเซนไม่ได้เลยนะครับและทั้งเรนจิและทั้งอิจิโกะนะครับผมก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้ไอเซนไปนะครับและในที่สุดนะครับผมไอเซนก็ได้ตัวลูเคียไปจนได้นะฮะและไอเซนยังได้เล่าอีกนะครับผมว่าที่ลูเคียไปโลกมนุษย์นะครับแล้วก็ให้พลังแก่คุโรสกิอิจิโกะนะครับผมทั้งหมดนะฮะเป็นแผนของไอเซนที่วางไว้นะครับซึ่งก็ทำเอาลูเคียแล้วก็อิจิโกะนะครับผมช็อกกันเลยทีเดียวและในระหว่างที่ไอเซนกำลังพูดคุยอยู่นั้นนะครับโคมามุระนะครับหัวหน้าหน่วยที่เจ็ดนะครับก็โผล่มาโจมตีไอเซนเฉยเลยนะครับและถึงแม้จะเป็นหัวหน้าหน่วยด้วยกันนะครับโคมามุระก็ไม่สามารถทำอะไรไอเซนได้เลยนะครับผมและหนำซ้ำนะครับไอเซนยังใช้วิธีทำลายที่ เก้าสิบ นะครับซึ่งก็ทำเอาโคมามุระนะครับสาหัสกันเลยทีเดียวนะฮะและเขาก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับผมและจากนั้นนะครับผมไอเซนก็ได้หยิบของบางอย่างออกมาจากตัวของลูเคียนะครับซึ่งของชิ้นนั้นนะครับผมก็มีชื่อว่าโฮเคียวคุนั่นเองนะครับเป็นของที่มีลักษณะคล้ายลูกแก้วใสๆนะครับและจากนั้นไอเซนก็สั่งให้งินนะครับฆ่าคุจิกิลูเคียนะครับซึ่งงินก็ได้โจมตีไปที่ลูเคียนะครับผมแต่ปรากฏว่าคนที่มาช่วยไว้นะครับก็คือคุจิกิเบียคุยะนั่นเองนะครับและจากนั้นนะครับผมเรายมทูตนะครับก็เดินทางมาที่โซเคียวคุนะฮะเพื่อมาจับไอเซนแล้วก็พรรคพวกนะครับผมแต่ว่าในตอนนั้นเองนะครับเมนอสกังเด้นะครับผมก็ใช้ลำแสงในกาจิออนนะฮะเป็นลำแสงที่เอาไว้ช่วยเหลือพรรคพวกนะครับผมลำแสงนั้นนะครับผมได้พาโทเซนนะครับไอเซนนะครับผมแล้วก็อิจิมารุนะครับเดินทางไปที่ฮูเฮกุมอนโดนะครับผมหรือที่ที่เมนอสอยู่นั่นเองนะครับและหลังจากนั้นนะครับผมโซโซไซตี้ก็กลับสู่ความสงบสุขอีกครั้งนะฮะและเหมือนการประหารของลูคีก็จะถูกยกเลิกไปนะครับผมเป็นอันจบคลิปสรุป Bleach เทพมรณะภาคตัวแทนยมทูตถึงภาคบทสรุปโซโซไซตี้ ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนะครับสรุป Bleach เทพมรณะนะฮะซึ่งบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้เรายังสรุปไม่จบนะครับแต่ว่าผมจะแบ่งเป็น part ๆไปนะครับเพราะถ้าเกิดจะสรุปให้จบในคลิปเดียวผมว่ามันน่าจะนานมากเลยนะฮะเราเลยแบ่งเป็น part เป็น part ไปนะครับในคลิปหน้านะครับผมเราจะมาสรุปซีซั่นต่อไปนะครับในคลิปหน้าผมว่ากะจะสรุปให้จบภาคอลันคาเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับผมถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าเนื้อหาบางตอนมันค่อนข้างจะเยอะจริงนะฮะซึ่งบางตอนบางฉากเราอาจจะไม่ได้เล่านะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะเราสรุปแบบรวบรัดนะครับนี่ขนาดรวบรัดนะฮะยังได้ตั้งยี่สิบกว่านาทีนะครับนี่ถ้าสรุปแบบเต็มๆไม่ได้ตัดอะไรเนี่ยผมว่าน่าจะเกือบชั่วโมงก็เป็นได้นะครับและใครที่อยากให้ part หน้ามาไวๆนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ